สวัสดีค่ะ เจี๊ยบช่องสงสัยจังค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ค่ะ เจี๊ยบจะมารีวิวกาแฟโบราณสูตรต่างๆของตรามังกรบิน เท่าที่เจี๊ยบมีนะคะ ที่ต้องบอกว่าเท่าที่เจี๊ยบมีเนี่ยก็เพราะว่ากาแฟโบราณของตรามังกรบินนะคะ เขามีหลายสีหลายสูตรมากๆค่ะ แล้วบางสีบางสูตรของเขาอะค่ะ ก็จะไม่ได้มีวางขายแบบครอบคลุมทั่วทุกพื้นที่นะคะ แต่ว่าเท่าที่เจี๊ยบมีอยู่เนี่ยก็เยอะแล้วค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของเขากันเลยดีกว่านะคะ ว่าแต่ละสีแต่ละสูตรของเขาเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นยังไง แล้วรสชาติเขาจะเหมือนหรือแตกต่างกันยังไง ไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาของพี่ๆเขา ก่อนที่เจี๊ยบจะมาทำรีวิวในวันนี้ เจี๊ยบก็ได้โทรไปสอบถามข้อมูลกับทางมังกรบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ที่มาช่วยตอบคำถามก็น่ารักมากๆเลยค่ะ เขาให้ข้อมูลไว้ว่า กาแฟโบราณของมังกรบินตัวที่ขายดีแล้วก็คนนิยมใช้ที่สุด ก็จะเป็นตัวถุงสีฟ้าขาวค่ะ รองลงมาก็จะเป็นสูตรหนึ่งถุงสีเหลืองแดง และสูตรสองถุงสีเหลืองเขียวค่ะ ส่วนตัวที่เป็นสูตรสามและสูตรสี่ของเขานี่จะเป็นประมาณกาแฟท้องถิ่น มีขายเป็นบางพื้นที่ตามต่างจังหวัดค่ะ ก็เลยจะไม่ค่อยเห็นคนใช้อย่างแพร่หลายสักเท่าไหร่ค่ะเจี๊ยบก็เลยคิดว่ากาแฟโบราณสีอื่นๆของเขาที่เราไม่ค่อยเห็นมีวางขายกันในห้างหรือร้านค้าแถวบ้านเราเนี่ย ก็น่าจะด้วยเหตุผลเดียวกันนี้นะคะ อันนี้คิดเองนะคะ ถ้ามีกูรูผ่านมาเห็นคลิปนี้ของเจี๊ยบก็ต้องขออนุญาตขอคำแนะนำด้วยนะคะ ส่วนตัวที่เป็นถุงสีทองนี้นะคะ เขาจะใช้เป็นกาแฟพันธุ์อาราบิก้าตัวเดียวเลยค่ะ มาคั่วผสมกับพวกข้าว น้ำตาล และส่วนผสมอื่นๆ ตามแบบฉบับของกาแฟโบราณเลยค่ะ และด้วยความที่กาแฟโบราณของเขามีหลายสีหลายสูตรแบบนี้ เจี๊ยบเลยจะขออนุญาตแบ่งเป็นสอง part นะคะ โดย part แรกจะเป็นสูตรหนึ่งถึงสูตรสี่ค่ะ และ part ที่สองจะเป็นถุงสีฟ้าขาวกับถุงสีทองค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูส่วนประกอบโดยประมาณของกาแฟแต่ละสูตรของเขากันเลยนะคะ เรามาเริ่มจากกาแฟผสมชนิดผงสูตรหนึ่งถุงสีเหลืองแดงตัวนี้ก่อนนะคะ ถุงนี้น้ำหนักสุทธิ สี่ร้อย กรัม ราคา สามสิบ บาท ราคาสินค้าแต่ละตัวอาจแตกต่างกันแล้วแต่พื้นที่ที่เพื่อนๆอยู่นะคะ ส่วนประกอบโดยประมาณ กาแฟ สามสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำตาล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวโพด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วิธีชง เตรียมกาแฟโบราณตรามังกรบินลงในถุงชงประมาณ สิบ กรัม เติมน้ำร้อน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร แล้วทำการกรองไปมาประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง สามารถเติมน้ำตาลทราย นมข้นหวาน ครีมเทียมได้ตามที่ต้องการ และเหมือนเดิมค่ะว่าเราจะไม่ได้ใช้อัตราส่วนที่เขาแนะนำมาอย่างแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นในสูตรอื่นๆเจี๊ยบขออนุญาตอ่านข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะคะ ดื้อเนาะ มาดูตัวที่สองกันค่ะ ตัวนี้เป็นกาแฟผสมชนิดผงสูตรสองตรามังกรบิน ถุงสีเหลืองเขียวค่ะ น้ำหนักสุทธิ สี่ร้อย กรัม ราคา สามสิบ บาทค่ะ ส่วนประกอบโดยประมาณ กาแฟ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำตาล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้าว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้าวโพด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวที่สาม เป็นกาแฟโบราณสูตรสาม ถุงสีเหลือง เข้มข้นไม่เปรี้ยว ตัวนี้เขาเขียนว่าเป็นสูตรดั้งเดิมค่ะ น้ำหนักสุทธิ ห้าร้อย กรัม ราคา หกสิบเก้า บาท ส่วนประกอบโดยประมาณ เมล็ดกาแฟ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมล็ดข้าวโพด สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมล็ดถั่วเหลือง ห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำตาลทรายขาว สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ข้าวกล้อง สิบเปอร์เซ็นต์ งา สามเปอร์เซ็นต์ เนยเทียม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เกลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวที่สี่ เป็นกาแฟผสมชนิดผงสูตรสี่ ตรามังกรบิน ถุงสีน้ำเงินขาว น้ำหนักสุทธิ หนึ่งพัน กรัม ราคา หกสิบเก้า บาท ส่วนประกอบโดยประมาณ กาแฟ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ น้ำตาล สิบสองเปอร์เซ็นต์ ข้าว สิบเปอร์เซ็นต์ ข้าวโพด ห้าเปอร์เซ็นต์ ถั่วเหลือง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรามาเริ่มตวงกาแฟของเรากันเลยนะคะ ก่อนชั่งน้ำหนักทุกครั้ง เพื่อนๆอย่าลืมกดเคลียร์น้ำหนักตาชั่งด้วยนะคะ สำหรับกาแฟหนึ่งแก้ว เจี๊ยบจะใช้ผงกาแฟอยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง แต่ในวันนี้เจี๊ยบจะชงเป็น Oliang หนึ่งแก้ว แล้วก็กาแฟโบราณอีกหนึ่งแก้ว เจี๊ยบก็เลยจะตวงกาแฟเพิ่มอีกหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง ก็จะเท่ากับตัวละสามช้อนโต๊ะนั่นเอง หรือประมาณ ห้าสิบ กรัมค่ะ ขอเป็นตัวเลขกลมๆนะคะ จะได้จำง่ายๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆชงทานเองหรือชงขาย เพื่อนๆไม่ต้องชั่งน้ำหนักแบบนี้ก็ได้นะคะ เจี๊ยบคิดว่าแค่ใช้ช้อนตวงอย่างเดียวก็เพียงพอแล้วค่ะ แต่ที่เจี๊ยบต้องชั่งน้ำหนักก็เพราะว่าเจี๊ยบแค่ต้องการลดตัวแปรต่างๆ เพื่อที่เราจะได้นำกาแฟแต่ละสูตรมาชิมเปรียบเทียบกันค่ะ เมื่อเราตวงกาแฟเสร็จแล้ว เจี๊ยบก็จะเติมน้ำร้อนจัดปริมาณ สามร้อย มิลลิลิตร ลงไปในกาแฟของเราทั้งสี่ตัวเลยนะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้ก้านตีฟองมาช่วยคนกาแฟของเราจนครบทั้งสี่แก้วเลยนะคะ แล้วเจี๊ยบจะพักเขาไว้แบบนี้ สาม นาทีค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้เขาเข้มกว่านี้จะพักเขาไว้สัก ห้า นาทีเลยก็ได้นะคะ ระหว่างที่เรารอกาแฟเราก็จะมาเตรียมนมผสมกันต่อเลยนะคะ อัตราส่วนนมผสมของเราคือ หนึ่งต่อหนึ่ง ค่ะ เจี๊ยบจะทำเก็บไว้ใช้ด้วยนะคะ วันนี้เจี๊ยบเลยจะใช้เป็นนมข้นหวาน สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ผสมกับนมข้นจืด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร มาคนผสมให้เข้ากันแล้วก็จะพักเขาไว้ก่อนค่ะ กลับมาดูที่กาแฟของเรากันนะคะ เมื่อกาแฟของเราครบเวลาแล้ว เราก็จะมากรองกาแฟกันค่ะ สำหรับถุงกรองก่อนใช้งานครั้งแรกของวัน เพื่อนๆต้องลวกน้ำร้อนทำความสะอาดเขาก่อนนะคะ ในการสกัดกาแฟเนื่องจากกาแฟเขาไม่ได้มีความอุ้มน้ำเยอะเหมือนใบชา เราก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ที่คีบอาหารมาช่วยบีบสกัดกาแฟค่ะ แค่เราใช้ช้อนเสียบลงไปในถุงกรอง แล้วก็บิดๆเขาหน่อยก็ได้แล้วค่ะ เราจะทำแบบเดียวกันนี้กับกาแฟของเราทุกแก้วเลยนะคะ พอเราสกัดได้น้ำกาแฟครบทุกตัวแล้ว เราก็เอาไปทำเมนูของเรากันเลยนะคะ เมนูแรกจะเป็น Oliang ค่ะ สำหรับ Oliang วันนี้เจี๊ยบจะใช้เป็นน้ำเชื่อมแทนน้ำตาลนะคะ โดยเจี๊ยบจะใช้น้ำเชื่อมอยู่ที่แก้วละ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบหวานกว่านี้ เพื่อนๆก็สามารถเพิ่มปริมาณน้ำเชื่อมได้ตามชอบเลยนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำกาแฟที่เราได้สกัดเอาไว้แล้วลงไปแก้วละ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วเจี๊ยบจะใช้ก้านตีฟองมาช่วยคนส่วนผสมของเราให้เข้ากันดีทุกแก้วเลยค่ะ เท่านี้เมนู Oliang ของเราก็เสร็จแล้วค่ะ เราจะพักเขาไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เราก็มาทำเมนูกาแฟเย็นโบราณกันต่อเลยค่ะ โดยเจี๊ยบจะใส่นมผสมลงไปแก้วละ เจ็ดสิบมิลลิลิตร ค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ทำนมผสมไว้ อัตราส่วนนมของเราก็คือ นมข้นหวาน สามสิบห้ามิลลิลิตร นมข้นจืด สามสิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ พอเราใส่นมผสมลงไปครบทุกแก้วแล้ว เจี๊ยบก็จะใส่น้ำกาแฟที่เราสกัดเอาไว้ลงไปแก้วละ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร จากนั้นเจี๊ยบจะใช้ก้านตีฟองมาช่วยคนส่วนผสมของเราให้เข้ากันค่ะ แหม สีสันดูเข้มข้นน่าทานมากๆเลยค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ สำหรับทั้งสองเมนู เราไปชิมกันเลยนะคะ มาค่ะ ถึงเวลาที่จะทำให้เราใจสั่นอีกแล้วนะคะ เวลาชิมค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบขอชิมตัวที่เป็น Oliang ก่อนนะคะ ขอใส่น้ำแข็งก่อนนะคะ มาค่ะ มาชิมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบขอชิมแบบ รวดเดียวให้หมดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันค่ะ เรื่องรสชาติของเขาเนาะ เราจะมาไล่กันไปทีละตัวเลยนะคะสำหรับแก้วแรกสูตรหนึ่งค่ะ ตัวนี้เจี๊ยบคิดว่ากาแฟเขาจะมีความเข้มเลยนะคะ แล้วก็ หลังจากที่เราดื่มเข้าไปแล้วอะค่ะ เขาจะมีความขมขมติดอยู่ในลำคอนิดๆค่ะ แล้วก็ จะมีความกลิ่นธัญพืชค่ะ อวนขึ้นมาหลังจากที่เราดื่มไปแล้วอะค่ะ ส่วนตัวที่สองนะคะ เป็นสูตรสองค่ะ ตัวนี้เนี่ยกาแฟเขาจะมีความเข้มความขมอยู่ในลำคอเหมือนกัน แล้วก็ก็จะมีความกลิ่นธัญพืช อวนขึ้นมาเหมือนกันค่ะ แต่ว่าทั้งสองตัวนี้ค่ะ คือกลิ่นเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ คือเจี๊ยบก็ค่อนข้างอธิบายยากอะค่ะ เรื่องกลิ่นเพื่อนๆต้องไปลองดูค่ะ แต่ว่าทั้งสองตัวนี้คืออร่อยนะคะ รสชาติกลมกล่อมทั้งคู่เลยค่ะ แล้วก็สำหรับสูตรสามนะคะ ตัวนี้เนี่ยเจี๊ยบคิดว่า เขามีความ หนักแน่นดุดันที่สุดเลยค่ะ คือตัวนี้เนี่ยเขามีความกลิ่นกาแฟค่ะ ชัดเจนกว่าเพื่อนเลยค่ะ ในบรรดาสีแก้วนี้ค่ะ สำหรับ สูตรที่สี่นะคะ เจี๊ยบคิดว่าแก้วนี้เนี่ยมีความดื่มง่ายที่สุดค่ะ แต่ว่า ตัวกาแฟเขาอะค่ะ จะมีความแบบติดเปรี้ยวนิดๆค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะนะคะ แบบนิดเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมตัวที่เป็นกาแฟโบราณกันนะคะ มาชิมกันแบบต่อเนื่องเลยนะคะ กับกาแฟโบราณค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เจี๊ยบขอชิมทีเดียวให้หมดก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเรื่องรสชาติอีกทีนะคะ ค่ะ สำหรับกาแฟโบราณทั้งสี่แก้วนี้นะคะ เจี๊ยบคิดว่าตัวที่เป็นสูตรหนึ่งกับสูตรสองเนี่ยค่ะ เขาจะมีความคล้ายกันที่สุดเลยค่ะ คือเขาจะมีความหอมมันค่ะ เข้มข้นกลมกล่อมกำลังดีค่ะ คือเจี๊ยบดื่มสองแก้วนี้เข้าไปค่ะ เจี๊ยบมีความรู้สึกเหมือนแบบกำลังกินขนมอยู่เลยค่ะ เพื่อนๆ คือแบบ หอมหวานมันแบบนั้นเลยอะค่ะ เพื่อนๆ สำหรับสูตรสามนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะโดนนมโดนอะไรเข้าไปแล้วก็ตามแต่ เขาก็ยังคงไว้ซึ่งความเข้มข้นดุดันอยู่ค่ะ คือตัวนี้เนี่ยมีความกาแฟชัดเจนกว่าตัวอื่นๆเลยค่ะ ส่วนสูตรสี่นะคะ ตอนที่เป็น Oliang ที่จะบอกว่าเขามีความติดเปรี้ยวอะค่ะ พอเขามาโดนนมโดนอะไรแล้วเจ๊ก็ไม่ไม่ได้รู้สึกถึงความติดเปรี้ยวนั้นเลยนะคะ ค่ะสำหรับใน อี พี นี้เจ๊ก็ได้รีวิวไปครบแล้วทั้งสี่สูตรนะคะ เจี๊ยบหวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเจี๊ยบด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เจี๊ยบไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ